ทกลกหวานหวานจ้า ทกลกหวานจ้า มาจ้า มาจ้า กินทกลกหวานหวานนำกันค่ะ กับอะโวคาโด แต่ว่าอะโวคาโดยังบ่สุกค่ะ บ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีนางเอกเดินผ่านกล้องอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย อยากออกกล้องนำ อยากเป็นดาราหน้ากล้องขนาดนี้เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็คือเสาวรสหรือกระทกโลกหวานนะคะเนาะ กินแซ่บๆ จ้า อันนี้อะโวคาโดพุ้น โอ้ย เดินผ่านกล้อง เอาจักบาทเนาะ ค่ะ เดินผ่านกล้องนี่เนาะ คุณนายเอ๋ย คุณนายเกกูด เดินมาอีกสิ <laughs> จะให้ออกกล้องเร็วๆ <laughs> พี่น้องเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเสาวรสหวานค่ะ ปาดเลยค่ะพี่น้อง ปาดแล้วก็กินได้เลยค่ะ มันจิหวาน จิบ่เปรี้ยว มันแซ่บนัวค่ะ ไผกินก็ติดใจ อันนี้คืออะโวคาโดเนาะ พันธุ์หยังยายหญิงก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่ายายหญิงชอบกินจ้า น้องสาวซื้อมาฝาก เอา อยากออกหน้ากล้องหลายก็ได้ เอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย นางเอก <laughs> แต่ว่าเฮาจับกล้องขึ้นมานี่แล่นผ่านแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เอามากินเสาวรสนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ เสาวรสหวานจ้า อร่อยอร่อย เพิ่นมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้ว โอ้ย คุณนาย คุณนายเกกูด คุณนาย อ่ะ ดูสิ ทำไมชอบเป็นนางเอกจังอะ เอา มองกล้องดิลูก กูด น่ะ กูด สวัสดีค่ะ ดาราหน้ากล้องค่ะพี่น้อง คันเฮาจับกล้องแน่นี่เพิ่นก็เดินผ่านโลดล่ะ โว้ย อยู่หั่นล่ะ โอ้ย อยากเป็นดาราหน้ากล้องพี่น้องเอ๋ย เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เสาวรสหวานหวาน